สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้เป็น อ่า วันศีลใหญ่นะคะ มื้อนี้เป็นวันศีลสิบห้าค่ำ จะพามาตามแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ พี่น้อง งวดวังหนึ่งหันนะคะ งวดวังหนึ่งหัน ปู่ขาวเพิ่นก็ให้ เก้าสี่พี่น้องเอ้ย ผันบ่กลับหัวกลับหาง อันนี้คือมากลับให้พี่ให้น้องนะคะ คันเฮากลับหัวก็จะได้หกสี่ แต่เลขออก อ่า เลขออกสี่หกเนาะคะพี่น้อง มันก็จะออกตัว มันก็จะแม่นนะคะ แต่งวดนี้กะมาตามกันอีกคือเก่านะคะ ถึงจะบ่กะว่าซ้ำเข่าล่ะค่ะ ว่าบ่เข้าก็ซ้ำเข้า แค่เฮาบ่กลับหัวให้ซื่อๆ เพราะว่าตามปกติแล้ว อ่า แอดก็จะกลับหัวให้ตลอดค่ะ เว้าว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันก็จะกลับหัวให้ แต่ก็บ่รู้เป็นอิหยังบุ ช่วงนี้แล้วบ่กลับหัวให้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าคัน เอฟ ซี เพิ่นจับต้นชนปลายถืก เพิ่นก็จะได้นำอยู่นะคะ ผู้ใดได้นำก็ดีใจนำนะคะ ปู่ขาวเพิ่นก็เริ่มเข้าอีกแล้วนะคะ ก็ซ้ำเข้าค่ะ ก็จะให้พ่อยันมาจับปิงปองให้คือเก่าค่ะ พี่น้อง เพิ่นให้ห้าเก้าสี่เนาะ เมื่อวังหนึ่งหันก็เลยหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันค่ะ เอา เอาใหม่ค่ะ ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ด ปู่ขาวจะให้เป็นตัวใดนะคะ ก็ให้พ่อเริ่มทำพิธีกันเลยค่ะ บ่ถิ่มบ่ปาปู่นะคะ บ่เข้างวดหนึ่ง แต่เข้ามาสองงวดแล้วเด้อค่ะ ซ้ำตำสองงวดเนาะค่ะ งวดก่อนเพิ่นให้ตรงตรงเลยสองหนึ่งนะคะ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เพิ่นให้สองหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้อง คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปย้อนหลังนะคะ ก็จะเห็นเพิ่นให้อีหลีค่ะ มางวดวังหันแค่กลับหัวนะคะ กลับหัวเป็นหกสี่นะคะ อ้าว งวดวันที่สิบหกสิงหาคมจะเป็นตัวใดนะคะ เฮากลับมาเบิ่งกันเลยนะคะ พ่อกำลังจะทำพิธีนะคะ ขอโชคขอชัยนำปู่ ขอให้เข้าเด้อปู่ ขอให้เข้าสามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของช่องสงกรานต์ได้โชคได้ชัยนำปู่เด้อ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะคะ เอา ให้พ่อทำพิธีค่ะ ขอปู่ ปาดยุงหลายพี่น้อง บ่ได้เอาอ่า กอย่อมาค่ะ โอกหมดแล้ว ปู่เอ้ย ให้ได้โชคได้ชัยนำเด้องวดนี้ ลูกหลานก็บ่ถือจักเทียดอกปู่เอ้ย ก็เลยเอาแต่ดอกไม้ธูปเทียน น้ำแดง น้ำขาว มาถวายปู่คือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าลูกหลานก็บ่ทันได้โชคจักเทีย มีแต่ขอให้พี่ให้น้องนะคะ มีแต่ขอให้ เอฟ ซี เอาสองตัวตรงๆ สามตัวตรงๆค่ะปู่ อ้าว ล้วงเลยค่ะ ถึงไรยุ่งพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาแล้วค่ะ แปดค่ะ ตัวแรกแปด ตัวแรกแปด ตัวสอง สามค่ะพี่น้อง ตัวสองสาม เอา อืม ตัวสามกับแปด อ่ะยกขึ้นมาให้เนี่ย เออ ตัวสามก็แปดเด้อพี่น้อง เอาเลขสามตัว <coughs> ซื้อง่ายค่ะ ซับหน้าซับหลังก็ได้แค่ แปดแปด แปดสาม โอ้ยนะ แม่ยุ่งคือจ่อค่ะแค่พี่น้อง แปดสามสามแปดค่ะพี่น้องเอ้ย
อืมกัดฟันเลย
ขอโทษด้วยค่ะ เขียนใหม่ก่อน มันผิด ต้องเขียนสามแปดก่อน แล้วก็มา
เลขสามตัวสามแปดสาม
แปดสาม จ้ะ อันนี้แอดเขียนผิด เอา บานนี้เอาเลขสองตัว บานนี้ ยุ่งจ๋ออะไรเขียน ไปแปดแปดก่อนมันไหม เอา เลขห้าค่ะ พี่น้อง อันนี้คือสองตัวเด้อค่ะเด้อ สองตัว เอา สามค่ะพี่น้อง ห้าสามเนาะ ว่านี่ เลขสามตัวคือห้าสาม
อืม
ปลูกเบิดเชื่อจะออกไปเนาะ
โอ้ ตะกี้มันก็หลายปานนี้
เอาค่ะ เลขสามตัวก็ได้แค่สองหางสามแปดแปดแปดนะคะ เลขสองตัวจับได้ห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้บ่ได้จับกลับหัวกลับหางดอกงวดนี้ สามแปดแปดแปดห้าสามค่ะ พี่น้อง เอาสรุปเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัยแอดเขียนผิดนะคะ ที่แรกเขียนแปดสามที่จริงมันต้องเป็นสามแปดนะคะ กะนี่แหละค่ะสามตัว สามตัวกะแปดสามแปดนะคะ สามตัวแปดสามแปดแยกแยกกะสามแปดแปดแปด สองตัวก็ห้าสามนะคะ เป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ย ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเฮาขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ กะ ผู้ใดได้ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าส่วนแอดก็บ่ทันได้อยู่ งวดนี้ก็ขอให้ได้เด้อปู่เอ้ย ขอให้ใช่ขอให้แมน สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆนะคะ ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ให้กับช่องน้อยๆของสงกรานต์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้ช่องน้อยๆได้หา คลิปหาตัวเลขเด็ดๆมาให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะคะ เบิ่งเผื่อความบันเทิงก็ได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคโชคมันหมานนำ ปู่ขาวให้โชคนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ